สวัสดีค่ะ
ครับก็สวัสดีครับช่าง
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสั
ครับสวัสดี
บ
ดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีคร
ครับ
สวัสดีค่
ับ
ช่าง
ครับ
ะ
จรวด
จรวด
ครับ
สวัสดีช่างจรวดนะค
สวัสดีนะครับ
สวัสดีสวัสดีทุกท่านครับ
ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ก็มื้อนี้มาตามเลขนะครับของช่างจรวด
ครับ ครับ
เป็นได้ยินว่าเป็นสูตรที่บ่คือหมู่
ใช่ครับคือผมเป็นหนึ่งเดียวในประเทศ
หนึ่งเดียวในประเทศ
ครับ
กำลังจะได้ยิน
ได้ยิน
เป็นเลขอะไรนะครับช่าง
เป็นเลขลอยลม
เป็นเลขสูตรลอยลม
เป็นสูตรลอยลม
มันจะอยู่ไหม
ก็อยู่ครับ
บอก <laughs> หยาดมันลอยไปตามลมเหมือนนะ
ครับ เพราะว่าเป็น เลขนี้เป็นสมัยที่บวชแล้วก็ศึกมาแล้วก็เป็นครูบาอาจารย์ท่านสอนให้ทำ
ครับ
ครับ เป็น เลข แบบคล้ายๆกึ่งสมาธิ แต่ว่าต้องมี น้ำแก้วหนึ่ง ดินแก้วหนึ่ง แล้วก็
อืม
มีเทียนที่ทำเป็นไฟ แล้วก็มีลม ครูบาอาจารย์ว่าธาตุลมนั้นไปได้ทุกที่
ครับ
ในบรรดาสี่ธาตุนี้ลมแรงเยอะที่สุด
ครับ
เหมือนที่เราถ้าขาดลมหายใจแล้วก็ ไม่ได้เลยครับ ทางลมทางแม้แต่ทางไสยศาสตร์เขาก็ใช้เป็นลมเพลลมพัด
อ๋อ อ๋อ
งวดที่แล้วก็ ทำไว้ ว่าจะออกคลิป แต่ไม่ได้ออกได้059แต่ว่าได้ส่งทางไลน์กลุ่มเขาก็ถูกกันเยอะ
ครับ
ก็ บางคนก็ได้เป็นแสนเหมือนกัน ครับ 59ครับ
อ๋อ เป็นสูตรที่ได้รับต่อจากอาจารย์
อาจารย์
อืม
เป็น ที่เรียนมามี2สูตรคือเลขใบคูณกับเลขลอยลม
อื
ครับงวดที่แล้วก็เลยลองทำดู
ม
เลขลอยลมที่ศาลปู่ดำเนี่ยทำแล้วลมแรงมาแรงมาก ตรงนี้ปลิวหมดเลย ครับ
อืมอ๋อช่างมาทำตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ ครับ แล้วงวด นี้ก็ทำได้ทำไว้แล้ว ครับคืองวดหนึ่งทำได้แค่2ครั้ง2 3ตัว1คู่กับ2ตัว1คู่
อืม
ครับ
คือตั้งแต่ได้สูตรมาเนี่ยคือช่างยังไม่เคยลองทำเพิ่งจะมางวดที่แล้ว
เคยทำ เมื่อประมาณ10
เคยทำ
กว่าปีที่แล้ว
อ๋อ
เข้าประมาณ3งวดติด
อืม
ออกทั้ง3ตัวตรงแล้วก็2ตัวตรง ครับ
หลังจาก10 ปีที่แล้วจนถึงณ
ก็
ปัจจุบันเนี่ยเพิ่งจะงวดที่แล้วเป็นงวดแรก
งวดแรกงวดแรก
อ๋อ
ได้59
59ตรงๆเนาะ 059
โอ้ ครับได้059
ครับอืม
ได้ตรงๆแต่งวดแรกทำท้ายจะออกแล้วก็ได้แค่ชุดเดียว
ครับ
ครับ ได้059แล้วก็65 งวดที่แล้วที่ทำไว้แต่งวดนี้ได้ทำเพราะว่าครูบาอาจารย์ว่า
อืม
ทำไว้2ครั้งก็ได้2ครั้งก็ได้เผื่อไว้ เป็นเลขที่เราชอบหรือถ้าเราไม่ชอบก็อาจจะเป็นชุด1ชุด2แต่ว่างวดนี้ ทำไว้แล้ว2ชุด
อ๋อทำมาแล้วทั้งสองชุดแล้ว
ใช่ครับ
ก็คงจะไม่มีโค้งสุดท้ายแล้วใช่ไหม
ตอนแรกว่าจะไว้ปล่อยโค้งสุดท้าย
อืม
อีกชุดหนึ่งแต่ว่าถ้ามา ทุกช่องมาพร้อมกันแล้วก็ปล่อยเลยทีเดียวก็ได้จะได้หาซื้อทัน
อืม
ครับ
สำหรับงวดนี้ได้ตัวไหนครับ
งวดนี้ได้เดี๋ยวผมเขียนให้แป๊บนึง เป็นแนวทางรัฐบาลไทย
ครับผม
งวดที่แล้วผมปล่อยในไลน์กลุ่ม มีเขาได้กันเยอะเลยครับ
ได้บนล่างเลยครับ
ใช่บนล่าง
ได้ทั้ง65959นะครับ
ครับใช่
ครับ
แล้วในส่วนเลขลอยลมเนี่ย
ลอย
พิธีกรรม
มายังไงลักษณะจะ
จะมาแบบเรานั่งสมาธิ คือ เทียนฮะคือจะ มีดินมีน้ำแล้วก็เทียน5เล่มที่เป็นไฟ ช่วงทำพิธี เทียนทั้ง5เล่มไฟต้องไม่ดับ แล้วจะมีลมผ่านมาปุ๊บหนึ่งแวบแรกต้องจำเลขให้ทัน
อ๋อจะลอยมาเลยใช่ไหม
ลอยมาพรึบหนึ่งเหมือนมาเป็นลม
เป็นตัวเลข
เป็นตัวเลขมาเลยครับ เป็นเลขที่ลอยมากับลมพรึบเลยครับ แล้วพอทำเสร็จเราก็ต้องทำพิธี ฝากเลขลอยลมไป
ครับ
ไปที่เขาทำการออกครับ
เนี่ย
กองสลากเลยใช่ไหมครับ
กองสลากใช่ครับไปเลขของสลาก
เราจะดูว่า
คำถามดีมากเลย
ท่านนะครับ
ใช่ฝากเลขลมไปกองสลากเพราะว่า ดินไม่สามารถที่จะไปขึ้นบนตึกได้น้ำไม่ก็ไปยากแต่ถ้าลมไปได้ทุกที่
ไปถึงแน่นอน
ไปถึงแน่นอน
ไปถึงกองสลาก
ครับใช่
โอเค
ถึงกองสลากเป็นเลขลอยลม
มาดูกันครับผม
เดี๋ยวรอ
เลขที่ทำ
ที่พิสดารนะเพิ่งจะเคยได้ยิน
ครับใช่แต่ตอนทำพิธีลมแรงมากแต่พอทำเสร็จ ลมนิ่ง
เป็นยานเป็นยาน
เป็นยานแต่ว่าลมจะวิ่งผ่านเราแวบหนึ่งตอนที่เราหลับตา แต่ต้อง ลมมาไวมากแต่เราต้องจำเลขให้ทัน
ตัวเลขนี่จะลอยผ่านสายตา
สายตาใช่ครับ ก็ถือว่างวดที่แล้วก็ได้หลายคน
มาดูงวดนี้ครับท่านผู้ชม
ครับวันนี้ได้
จะเป็นตัวไหนนะครับ เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะ
ครับ
งามแท้
7 8 3
ครับ
8 3ไม่ต้อง กลับนะครับก็เอาไปกันเองเลย
450
จะมี
ค่าใหม่ของผู้ใด
ไม่
7 8 3แล้วก็
ปากกาใหม่ของท่าน
อันใหม่แกะกล่องเลยนะครับอันนั้น
แล้วก็39นะคะ
ครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งโอ้นี่โอ้ใช่ใช่
จะดับแล้ว
ครับ เพราะว่าปล่อยตอนแรกผมว่าจะเก็บไว้ ปล่อยโค้งสุดท้ายแต่ว่ากลัวซื้อไม่ทัน
ครับ เดี๋ยว FC จะหาหยิบจับไว้ไม่ทันเนาะ
ครับหยิบจับไว้ไม่ทัน
เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
หนึ่งของผมบอก
เขียนใหม่ชัด
ครับขอเขียนชัด
แสดงว่าจะเป็นงวดที่2เลยครับ
เป็นงวดที่2ครับ
ครับ
แต่ถ้างวดหน้าถ้ามาทันก็จะทำพิธีให้ดู เป็นเลขนี้เป็นการทำพิธี
แต่อาจารย์ทำก่อนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับทำเสร็จเรียบร้อยแล้วบางที งวดนี้จะมีกีฬาในหมู่บ้านด้วย
ครับ
ก็เลยทำให้ก่อน
ครับเหมือนกันครับผม
ครับ
ต้องเอาไว้ก่อนครับตัวเลข
ครับเผื่อไปแข่งกีฬาแล้วติดงานกีฬา
ไม่ทัน
กลัวไม่ทันนะคะท่านผู้ชมก็เลยให้ก่อนนะคะ
ไม่ทัน วันที่เนาะ
ก่อนได้ก่อนเด้อพี่น้อง
16เลยนะ
16ต่อ
อะไรอยู่ข้างตัว
ต่อ
ต่อคอดิ
ตุลาครับ
ต่อ
ต่อคอเนาะ
ตุลาคมครับ
ได้อยู่
รัฐบาลไทยนะครับ 16 ตุลาคม 2567
ครับ
เบิ้งบานี้พี่น้อง
เลขลอยลม
สำหรับ
ดูชัด
งวดที่แล้วก็คือ059มาตรงๆเนาะ
ครับ
เหลืองวดนี้ก็งวดประจำวันที่
FC ดูไว้
16 เดือนตุลาคมนะครับ
เพราะว่า
คือได้
ทีมงานมาเยอะนะครับค่อยๆดูในช่องนะครับ
83 แล้วก็ 39 แล้วก็ 450 แล้วก็ 61
ๆอ่ะแคปเลยนะครับ
783 450แนวทาง 2 ตัว 3961 นะครับ รัฐบาลไทย
รัฐบาลไทย
16 ตุลาคม 2567 นะครับ
ครับเป็นเลขพิธีลอยลม
ครับ
ที่ศาลองค์ดำวันนั้น จับเต็นท์มาแรงมากทำทุกครั้งมีลมครับเล็กลอยมาครับ
ใครแคปไม่ทัน
ลอยลมนี่
แป๊บนึงครับ
ลักษณะนะครับ แต่ว่าอาจจะเล่าให้ฟังคร่าวๆว่าตัวเลขจะลอยผ่าน
ผ่าน
ตามมาเลย
ผ่านแป๊บเดียวครับ
แว็บไหนครับชุดแรก
ชุดแรก
ชุดแรก
ชุดแรกคือ 783 นี่ทำพิธีครั้งแรก
ครับ
ครับ และชุดที่สองก็คือ450
นี่ต้องใช้
ทำพิธีคนละวัน
ยานขั้นสูงนะครับ ถึงจะได้ตัวเลขนี้มาเพราะว่ามันเร็วมาก
เร็ววิ่งเร็วมากแต่ต้องจำไม่ทัน
ครับ
คือธูปติเทียนห้าเล่มห้ามดับ1 2 3 4 5เวลาทำพิธีแต่ละครั้ง
ครับ
ครับ
ถือว่า
ถ้าดับถือว่าไม่ผ่าน
ครูบาอาจารย์นะครับที่ท่าน
เห็นพร้อมกันทั้งหมดเลย
เห็นพร้อมกันทั้งหมดวิ่งพรึบเดียว
วิ่งแป๊บเดียวเห็นพร้อมกันเลย
ใช่ครับเวลาทำพิธี
สามตัวสองตัวนี่นะ
สามตัวครับ
เห็นแล้วต้องจำให้ได้
จำให้ได้
แล้วจะมี
เพราะว่ามาแป๊บเดียว
ตัวเน้นตัวอะไรไหมครับ
ถ้าตัวเน้น ผมชอบ39กับ50
ครับ
อันนี้นะครับเป็นเลขลอยลมที่เคยทำแล้วประสบความสำเร็จ
ครับ
สามงวดติดครับ
เป็นครั้งแรกนะครับที่
นี่ครั้งแรกที่มาทำ
ช่างจรวดท่านได้เปิดเผยในจุด
เปิดเผยจริงๆผมไม่ค่อยกล้าบอกครับ
ครับ
อันนี้คืองวดที่สอง
ว่าบอกบุญ
งวดที่สอง
FC เนาะ
ครับ ก็คือเป็นเลขที่แบบอัศจรรย์
ครับ
ครับผมสองชุดนี้ครับผม
สองชุด
สองชุดเนาะ
ครับ
แต่ว่าเลขสูตรก็ไม่ใช่นะครับเป็นเลขทำพิธี
เน้นชุดไหนครับ
นะครับทำพิธี
ถ้าผมเน้นก็
ขอวงดำ
ขอเน้นหน่อยครับผม
ก็เน้น
ขอแดงหน่อยครับ
เน้นก็เป็ด
นี่ปากกาแดงไหมครับ
ไม่มีพอยืมปากกาแดงนิด
ปากกาแดงนะครับผมขอให้
สีแดงมีไหมครับ
มีครับ
วงกลมให้สัก
จะได้วง
เนาะ
ชุดที่ว่าชอบ
ให้พี่น้องได้ตัดสินใจง่ายๆขึ้น
เนาะ
ถ้าผมชอบตัวนี้
ครับผม
450 นะครับ
ครับ450
จะได้ให้พี่น้องเขาได้ตัดสินใจง่ายๆขึ้น
สองตัว
แล้วก็
39 ครับสำหรับคนทุนน้อยนะครับ
39 วงกลมให้แดงๆเลย
ครับ
วงกลมให้นะครับสองชุดนะครับ
ดูอีกทีครับ
สำหรับเลขลอยลมของอาจารย์จรวดนะครับลอยมา 2 ชุด ชุดแรกก็คือ 783 กับ 39
ครับ
ชุดที่ 2 450 กับ 61 เน้นไปที่
ครับ
39 กับ 450 นะครับ
50 16 ตุลาคมเนาะ
16 ตุลาคม
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็ลอยไปลอยอยู่ที่กองสลาก
ลองสลากใช่เพราะฝากทำที่ไหนก็จะฝากเลขไปที่กองสลาก
ครับ
ครับ คือถ้าแบบ ให้เหมือนเป็นลมไล่ลูกบอลให้ตกลงไปในตอนทำพิธีตอนที่เขาจับสลาก ตอนแรกผมก็เห็นครูบาอาจารย์ให้ทำ ก็หยุดไปนานแล้วยังคือไปรับเหมาก่อสร้างแล้วยังไม่ทำสักทีก็เลยลองทำดูงวดที่แล้วก็เข้า
ทำครั้งแรกเข้าเลย
เข้าเลย
ครับ
ครับ
อันนี้ก็ตามต่อนะพี่เนาะ
ตามต่อ
โชคดีนะครับที่งวดที่สองของพี่นะครับ
เอาไว้เป็นแนวทางรัฐบาลไทย
งวดก่อนได้เลขอะไร
059 ครับ
059
ครับ แต่นี่
ตัวเดียวเม็ดเดียว
ครับแต่ FC เขาไปตีเป็น 65 ด้วย
ครับ
ครับก็ถือว่าได้ทั้งบนทั้งล่างครับ ก็ผิดถูกขออภัยก็มีใครรู้เนาะ
ครับ
ครับครับ ก็ดูไว้เป็นแนวทาง
แนวทางนะครับ
สุดท้ายโชว์อีกนาที
โชว์รอบหนึ่ง
IFC แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก่อนสิลงคลิปเนาะ
ครับ
อ่ะนะครับ
783 39 450 และ 61 นะครับ
ครับงวดหนึ่งลงได้แค่สองครั้ง ไม่เกินสองครั้ง
ครับก็เป็นแนวทางของ อาจารย์จรวดแล้วทุกวัน
ใช่เป็นอาจารย์เลยครับ
เป็นอาจารย์จรวด
อาจารย์
ท้ายสุดก็ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
อาจารย์จรวดที่ได้ นำแนวทางนะครับ เป็นเลขสูตร มา
ครับ
มันไม่เลขสูตรนะครับ เป็น
ใช่เป็นเลขทำพิธี
ทำพิธี
ทำพิธี
นะครับ มาแบ่งปันกับ FC ท่านผู้ชม
FC ทุกท่านครับให้มีโชคมีลาภ
ตามเนาะ
มาครับ
บ่มักกับขามเนาะนะครับก็ขอบคุณช่างจรวดครับผม
ข้ามก่อน ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์นะครับอาจารย์ผมขอโทษด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ผมหน่อยเป็นบอลนี่
แม่น